Audio Jungle.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับจิ๊กโก๋ Wallet กันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเกมโรม่ากันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคแล้ววันนี้ผมมีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วผมจะ bet ไปที่ สี่สิบห้า บาท แล้วก็กดไปเลยครับผมท่านผู้ชมฮะ มาครับผมกดครั้งแรกมักดวงดีเสมอครับผมโอเคครับแล้วเป็นไงล่ะ combo ที่หนึ่งติดแล้วผมได้เก้าสิบบาทมานะครับ และครั้งต่อไปก็ได้แค่ combo เดียวครับผมโอเคกดไปต่อฮะ ตอนนี้ โอเคครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ โอเคครับ วันนี้เราจะมารุ้นโบนัสเกมครับผมท่านผู้ชมฮะอุ้ยและครั้งครั้งแรกเข้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผมท่านผู้ชมฮะ มาดีครับผมมาดีครับต้นเกมมาดีครับองุ่นเข้าเป็น combo ที่สองครับผม อ่ะแล้วต่อไปโหต่อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมได้ combo ติดต่อกันแค่สองครั้งได้มาสี่ร้อยห้าบาทครับผมแล้วไปต่อฮะโลเข้าแน่นอน สุดยอดครับผม combo ที่หนึ่งเข้าได้สองร้อยห้าสิบห้าบาทครับผมและแจกันเข้าเป็น combo ที่สองติดต่อกันครับผม อ่าได้เก้าสิบบาทแล้วผมท่านผู้ชมฮะ มามามา สามร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วก็ได้แค่ combo ติดต่อกันแค่สองครั้งเท่านั้นครับผม ไปต่อครับโอเคผมจะปรับเปลี่ยนเป็นที่เจ็ดสิบห้าบาทนะโอเคไป combo ที่หนึ่งได้ยี่สิบห้าบาทแล้ว combo ที่สองมาหรือเปล่า โอเคครับที่สองไม่มาครับผมไปต่อเลย ปึ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม อ่ะยังดียังดีได้ combo แรกมา combo ที่สองล่ะ โอ้ combo สองไม่ติดครับผมมากดไปกดไป ครั้งแรกเข้าแล้วครั้งที่สองล่ะครั้งที่สองครั้งที่สองต้องมาลูกต้องมาต้องมา เอ้ยครั้งที่สองเข้าครับผมได้มงกุฎฮะ สามครั้งที่สามต่อต่อเลย โอ้โห ให้ให้แค่ combo สองครั้งเท่านั้นฮะครั้งที่สามไม่ติดครับผมตอนนี้ตังค์มีอยู่พันสี่แล้วนะท่านผู้ชม จากงบเท่าไหร่นะหนึ่งพันบาทฮะ มามามาอุ้ยองุ่นเข้าเป็น combo แรกครับผมครั้งที่หนึ่งมาแล้วฮะ ครั้งที่สองครั้งที่สองไม่มีวี่แววที่เกิดขึ้นครับผมไปต่อครับผม ปั๊บมาลงมาลูกลงมาเรื่อยๆ โอเคโอ้ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมตอนนี้ นะองุ่นเข้าแล้วเป็นไงล่ะครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งอะ ได้ยี่สิบห้าบาทนะกู bet ไปเจ็ดสิบห้าบาทมึงให้กูแค่ combo เดียวเท่านั้นเหรอ ตอนนี้ครับยังยังไม่มีวี่แววของ free spin นะครับ มาแค่ต้นเกมแค่ต้นเกมกดไปเรื่อยๆครับผมกดไป ปึ๊บมาลงมาลูกลงมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะโอเคผมลด bet ดีกว่าอุ้ยแล้ว combo แรกเข้าแล้วผมโอ้โหได้แปดสิบบาทเลยเหรอ มา โอ้โหขนาดขนาดลด bet แล้วเนี่ย โอ้โหตอนนี้ท่านผู้ชมฮะจากพันสี่ตอนนี้เหลือแปดร้อยแล้ว ไม่เป็นไรครับเราจะไม่หยุดยั้งฮะแล้วผมจะลด bet ไปเรื่อยเหมือนมันจะดูดตังค์เราละโอเคลด bet มา โอเค combo แรกได้สี่สิบห้าบาทครับผม combo ที่สองอ่ะสิงโตเข้าแล้วได้สามสิบบาทครับ ครั้งที่สามมาลงมา อือหือครั้งที่สามไม่ลงเลยครับผม ต่อไปโอ้โหและครั้งที่หนึ่งเข้าแล้วครับผมได้สิบห้าบาทฮะตอนนี้ผม bet อยู่ที่สี่สิบห้าแล้วท่านผู้ชมครับ อ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม ยังยังไม่มีท่าทีของ free spin เลยตอนนี้ฮะ ปั๊บโอเคโอ้ยได้แจกันมาเป็น combo แรกครับผมสามสิบบาท combo ที่สองต้องลงมาแล้วแหละ ว้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมครับผมเหมือนผมลุ้นอยู่คนเดียวฮะแล้วตอนโอ้ยครั้งครั้งใหม่เข้าแล้วครับผมได้สิบห้าบาทฮะ ครั้งที่สองต่อมาต่อมาเลยอือหือเงียบฉี่เลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บลงมาลงมาอีกลงมาอีกเออนี่ไงได้ครั้งแรกแล้ว สามสิบบาทครับผมมากดไปเรื่อยครับรอลุ้นรอลุ้น เออแป๊บนึงนะท่านผู้ชมครับ ยังไงยังไงเดี๋ยวรอตอนนี้งบประมาณเหลือหกร้อยบาทแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะเราจะกู้มาได้คืนหรือเปล่า เออนี่ไงมาดิเอาดิโอ้โหได้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมท่านผู้ชมฮะ แค่ combo ที่สองเท่านั้นแล้วก็ big win แตกแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมฮะ โอ้โห combo สองครั้งพร้อม big win หนึ่งครั้งครับผม อ่าปึ๊บปึ๊บมา โอ้โห big win แตกแล้วนะท่านผู้ชมฮะแต่เราจะลุ้น free spin กันครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ อ่ามาดิมาดิวะ ก็มาดิครับอุ้ยได้ครั้งแรกมาแล้วครับครั้งที่สองต้องตามมาครับผม โอ้ไม่ตามว่ะครั้งที่สองไม่ตามมาว่ะ เออ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออเฉยๆโอเคไป นะตังเหลือแปดร้อยแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ นี่ไงครั้งแรกมาแล้วได้สามสิบบาทฮะ แหม่ขอสักสามครั้งติดกันดิเอออีกสามครั้งโอ้ย เหมือนมันเหมือนเขาจะไม่ได้ยินเรานะครับผมตอนนี้ ไม่ยินคำขอจากเราเลยโอเคฮะโอ้โหและตังก็เหลือเท่าเดิมครับและโอ้นี่ไงล่ะแตก ได้สองร้อยสี่สิบบาทครับผมแต่แค่ครั้งแรกเท่านั้นฮะครั้งที่สองมา อืมโอเคครับได้แค่ครั้งแรกครับผมได้สองร้อยสี่สิบบาท free spin ตอนนี้ผมต้องคิดหนักอยู่ว่ามันจะได้หรือเปล่าหรือพอแค่นี้ฮะโอเคไปต่อครับมาครั้งที่หนึ่งฮะ ไม่ต้องคิดเยอะครับผมท่านผู้ชมมากดไปเรื่อยๆครับผม นี่ไงครั้งที่สองต่อแล้วสามสิบบาทมา โล่มาแน่นอน ไม่มาครับผมมันไม่ลงช่องแรกอะถ้าโล่ลงช่องแรกได้เลยเนี่ย ไปต่อฮะ ครั้งแรกครับผมมาแล้วได้สิบห้าบาทครับผม มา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 เรื่อยๆลูกมาเรื่อยๆไหลเป็นน้ำมาไหลเข้ามาไหลกันเข้ามา โอ้โหเสียดายโล่อะ แน่เข้าองุ่นเข้าคอมเป็น combo ที่หนึ่งครับผม และครั้งที่สองล่ะครั้งที่สองโล่โล่มาแน่ๆแต่ก็ไม่มาครับผมคิดไปเองฮะโอเคไปต่อฮะ เออนี่ไงองุ่นเข้าอีกแล้วฮะมาครั้งแรกเข้าแล้ว โล่อันนี้รอบนี้ไม่คิดไปเองครับผมโล่มาฮะแต่ก็ไม่มาไอสัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ยเออนี่ไงโล่เข้าโอ้โหสามร้อยบาทเป็นไงล่ะแค่ครั้งแรกเท่านั้นฮะได้สามร้อยเลยฮะ combo ที่สองแจกันครับผม combo ที่สองเป็นยี่สิบบาทฮะเป็นได้สามร้อยยี่สิบบาทแล้วตอนนี้ และครั้งที่สามครับผมท่านผู้ชมฮะอีกแค่ครั้งเท่านั้นจะได้ free spin ครับผม free spin โอ้โห ความฝันสลายครับผม free spin ไม่เข้าฮะ โอเคได้ถือว่าคุ้มอยู่ฮะนี่ไงแตกหนึ่งครั้งได้สี่ร้อยยี่สิบบาทโอ้โหแตกแต่ละทีมได้เยอะจังวะ โอ้ได้สี่ร้อยยี่สิบบาทครับผมดีนะ big win ไม่แตกเนี่ย โอเคไปต่อครับผม ปึ๊บมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป โล่มาแน่นี่ไงได้โอ้โหได้หนึ่งร้อยบาทครับผม มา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  มาดิถ้า free spin เข้าตอน bet หกสิบนะหืม เดี๋ยวรู้กัน ไปเลยฮะปึ๊บนี่ไงโล่เข้าเป็น combo แรกครับผม combo ที่สองตามมาแน่ฮะ โอ้โหไม่ตามอีกแล้วครับผมผมเลิกพูดละโอเคไปต่อ ปึ๊บนี่ combo หนึ่งมา combo สอง combo สอง เอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนนี้ตังมีอยู่พันสองนะตอนนี้ครับผมจากหนึ่งพันนะขึ้นขึ้นลงลงครับผม มา อือหือครั้งแรกเข้าแล้วแปดสิบบาทครับผม ปึ๊บ อือหือแรกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผม มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมฮะเหมือนมันจะดูดตังค์เราคืนแล้วผม ผมรู้สึกได้ครับผม เหมือนมันเรียงกันมาไม่สวยเลยอะหน้ากระดานมันอะ อือหือตอนนี้ตังค์เหลืออยู่เก้าร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยโล่เข้าเป็น combo แรกฮะได้ยี่สิบบาทครับผม มา combo ที่สอง อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไปครับผมไปต่อฮะอย่าไปท้อครับผมกดไปเรื่อยฮะ จากตังเฮ้ย combo แรกเข้าโอ้โหได้สี่ร้อยครับผมท่านผู้ชมฮะกำลังจะบ่นว่าตังน้อยอยู่เลยฮะโอ้โห และ combo ที่สองก็ตามมาครับผมเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทฮะ อีกสามเท่านั้นโอ้ย โอเคพอไป ไปต่อเลย อ่ามามามายังไงสิยังไงสิปึ๊บปึ๊บลงมาครับผม มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอสัตว์เอ้ยโอเคได้โอ้โหได้หนึ่งร้อยบาทครับผมท่านผู้ชมฮะ combo แรก ตอนนี้ผม bet ไปที่ห้าสิบร้อยห้าสิบบาทครับผมมา หมดให้มันหมดครับผม เพราะว่าผมปั่นขำๆอ่ะไม่มีอะไรมากไม่ซีเรียสครับผม ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้ เออองุ่นเข้าครับผมเป็นครั้งแรกครับผมได้สี่สิบบาทฮะ แล้วแจกันก็เข้าเป็น combo ที่สองได้สี่สิบบาทเป็นแปดสิบแล้วฮะโอเค ปึ๊บ อ่ะ ผมว่าวันนี้ขาดทุนครับผมท่านผู้ชมฮะ จาก หนึ่งพัน ตอนนี้เหลือสี่ร้อยกว่าบาทแล้วทั้งที่มันขึ้นไปพันห้าเกือบพันหกกันนะ แต่มันก็ลดเหลือสามร้อยกว่าบาท โอเคครับตังค์มีขึ้นมีลงครับผมอย่าซีเรียสฮะการพนันมีได้มีเสียครับผม โอเคแล้ววันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับผมยิ่งเล่นยิ่งเสียไม่มีตังค์เล่นแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.